NIDA NIDA.
พี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับต้องการที่จะปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.ไหมครับ แล้วถ้าอยากปรับที่กระทรวงไหนครับ นิด้าโพลครับไปทำโพลมาเรื่องปรับครม.วันไหนดีครับซึ่งส่งผลไปเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาครับ ข้อแรกครับเราไปถามว่าควรปรับที่กระทรวงใดบ้าง ผลที่ออกมาก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะมีเพียงแค่กระทรวงเดียวครับที่คนบอกว่าควรปรับเปลี่ยนมากกว่าไม่ควรปรับเปลี่ยนครับนั่นคือกระทรวงพาณิชย์ครับ ในขณะที่ผลออกมาครับ 57% ครับบอกควรปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีในกระทรวงพาณิชย์ได้แล้วมีเพียงแค่ 41% เท่านั้นเองครับที่บอกว่าไม่สมควรปรับเปลี่ยนครับ ถัดมาครับกระทรวงเกษตรกระทรวงนี้น่าสนใจทีเดียวครับเพราะคะแนนปรับเปลี่ยนกับไม่ปรับเปลี่ยนเนี่ย ใกล้กันมากเหลือเกินคนบอกว่า 48% ครับบอกว่าควรปรับเปลี่ยนในขณะที่ 49% บอกว่าไม่ควรปรับเปลี่ยนถามว่า กระทรวงเกษตร รอดมาได้ไงครับรอดเพราะเนื่องจากว่าแม้ว่าทุกภาคจะบอกว่าควรปรับเปลี่ยนแต่มีภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเดียวครับที่บอกว่า ไม่ควรปรับเปลี่ยน ถึง 58% นะครับทำให้คะแนนเนี่ยพุ่งขึ้นทันทีในขณะเดียวกันครับคม 18 ถึง 35 บอกควรต้องปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีเกษตรที่สำคัญครับเกษตรกรบอกว่าควรต้องปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถัดมาครับกระทรวงการคลังครับ 46% นะครับบอกว่า ไม่ควรปรับเปลี่ยนในขณะที่ 51% บอกว่าควร สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ 44% นะครับบอกว่าควรปรับเปลี่ยนไม่ควรปรับเปลี่ยน 52% ถัดมาครับกระทรวงแรงงานครับควรปรับเปลี่ยนอยู่ที่ 43% ไม่ควรปรับเปลี่ยนอยู่ที่ 54% ครับ ทีนี้เรามาดู 5 อันดับสุดท้ายครับ ที่ประชาชนบอกว่าไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนหรอกเพราะทำงานดีอยู่แล้วที่สูงๆเลยนะครับกระทรวงวัฒนธรรมครับ 64% บอกไม่ควรปรับเปลี่ยน กระทรวงพัฒนาสังคม 62% ครับ กระทรวงทรัพยากรนะครับและสิ่งแวดล้อม 63% บอกไม่ควรปรับเปลี่ยน กระทรวงอุดมศึกษาครับ 61% บอกไม่ควรปรับเปลี่ยน กระทรวงการท่องเที่ยวครับ 62% บอกไม่ควรปรับเปลี่ยนถือว่าผลงานดีทีเดียวนะครับเพราะคนพอใจบอกไม่ต้องปรับเปลี่ยนให้รัฐมนตรีอยู่ที่เดิม ข้อ 2 ครับเราถามถึงว่าถ้าจะปรับครม.เนี่ย ควรปรับเมื่อไหร่ สูงสุดเลยครับ 48% ครับบอกว่าควรปรับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 16% ครับบอกว่าไม่ต้องปรับหรอกให้อยู่กันไปอย่างนี้แหละ 15% ครับให้รอสัก 3 เดือน 10% บอกรอ 6 เดือน 6% ครับบอกรอ 1 ปีค่อยปรับและอีก 1% บอกรออีก 9 เดือนครับ โดยสรุปของโพลชุดนี้ครับเราค้นพบว่ากระทรวงพาณิชย์ ถ้าจะลำบากแล้วครับ เพราะเนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่บอกว่ากระทรวงนี้เพียงกระทรวงเดียวครับที่ควรต้องปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีมากกว่าการไม่ปรับเปลี่ยน ในขณะที่กระทรวงเกษตรก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรกลับเป็นกลุ่มที่บอกว่าควรต้องปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ส่วนกระทรวงการคลังครับแม้ว่าคะแนนบอกว่า ไม่ควรปรับเปลี่ยนจะสูงกว่าควรปรับเปลี่ยนก็ตาม เพราะอะไรครับเพราะโชคดีครับไปได้คะแนนสูงที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับในขณะเดียวกันของกระทรวงการคลังกลับพบว่าคนที่ทำงานเป็นข้าราชการทำงานภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาบอกว่าควรปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้แล้วครับ แล้วพี่น้องว่าไงครับ ขอบคุณมากครับ
NIDA NIDA.